สวัสดีครับ วันนี้ผมจะช่วยคุณแม่ทำขนม Mooncake ครับ ตอนนี้ผมต้องนึ่งไข่กับมันก่อนนะครับ จากนั้นต้องผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่นแป้งให้ละเอียดครับ ตอนนี้ผมกำลังนวดแป้งให้เป็นเพื่อห่อไส้นะครับ หลังจากขึ้นแบบสวยงามแล้วเอาไปย่างครับ จากนั้นผมต้องเอาไข่แดงกับนมสดผสมด้วยกันทาด้านบนให้สวยงามนะครับ ผมทานแล้วครับ อร่อยมากเลยครับ บ๊ายบาย